สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Inblack เติมเกม ร้านรับเติมเกมออนไลน์ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่กำลังหาแพ็กเกจเติมเกม BoomZ Origin ราคาพิเศษ ทางร้านก็มีให้เลือกมากมายหลายราคา พร้อมส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และในช่วงนี้ก็พิเศษสุดๆเลยนะครับ ทางร้านได้ปรับราคาแพ็คใหญ่เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาท สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Inblack เติมเกมได้เลย แต่ก็ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะที่ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเทคนิควิธีการรับมือ เวลาที่เราเนี่ยสุ่มไปเจอผู้เล่นระดับ วี ไอ พี สูงๆ หรือว่าไปเจอผู้เล่นที่พลังรวมเยอะกว่าเรานะครับ ซึ่งจากประสบการณ์ของผมในการเล่นเกมนี้มาประมาณ ยี่สิบ กว่าวันเนี่ยทำให้ผมนะครับคิดเทคนิคพวกนี้ขึ้นมาได้ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะว่าถ้าใครเนี่ยลองเอาไปทำตาม จะช่วยทำให้คุณเล่นเกมนี้สนุกขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ เอาละว่าแล้วเนี่ยเราก็ไปรับชมเทคนิคระดับสูงกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับสำหรับเทคนิคที่ผมจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รับชมกันในคลิปนี้ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม วิธีนะครับซึ่งแต่ละวิธีเนี่ยก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันออกไปเนาะสามารถนำไปปรับใช้ได้ในทุกสถานการณ์เลยนะครับ เอาละแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดข้างในคลิปเนี่ยผมขอเตือนก่อนว่าให้ทุกคนเนี่ยถอดสมองออกก่อนนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เทคนิคอันแรกเลยแล้วกันนะ นั่นก็คือการทำใจนะครับสำหรับเทคนิคนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะ เพียงแค่เราเนี่ยต้องทำใจยอมรับให้ได้ว่าเกมนี้นะครับ ระบบในการสุ่มคู่ต่อสู้มันก็เป็นแบบนี้นี่แหละนะ บางครั้งเนี่ยเราก็สุ่มไปเจอคนที่พลังรวมใกล้เคียงกัน แต่ว่าบางครั้งก็สุ่มไปเจอผู้เล่นระดับสุลต่านนะนะ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะ ขนาดโอกาสตีบวกสำเร็จ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรายังตีแตกกันได้เลยนะ แล้วทำไมเราถึงจะสุ่มไปเจอผู้เล่นระดับสุลต่านไม่ได้ ก็อย่างว่าแหละนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นการสุ่มมันก็มีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับ ดังนั้นแล้วการทำใจยอมรับให้ได้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเล่นเกมนี้ได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เทคนิคที่สองกันเลยดีกว่าเนาะ นั่นก็คือการชวนผู้เล่นฝั่งตรงข้ามคุยนะครับ โดยตอนเริ่มต้นเนี่ยก็ให้เราบอกคู่ต่อสู้ไปเลยนะครับว่ารู้หรือเปล่าเนี่ยว่าผมมาเพื่อนใคร จากนั้นนะครับก็ให้เราเนี่ยโถมชุดใหญ่ใส่ไปเลยนะครับ ว่าเพื่อนของผมเนี่ยมีอาวุธบวกสิบ บวกสิบสอง บวกสิบห้าเลยนะ แถมเพื่อนของผมบางคนก็ถือค้อนไม้ด้วย คิดให้ดีนะครับก่อนที่จะยิงผม จากนั้นนะครับพอฝั่งตรงข้ามเนี่ยเริ่มสับสนนะ ก็ให้เราบอกต่อไปอีกเลยนะครับว่าเพื่อนผมมาเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกำปั้นบาลันดี กิฟฟิน น้ำหวาน มันเดเลนนี่ เพื่อนผมทั้งนั้นเลยนะครับ แต่เพื่อนผมที่เก่งที่สุดเนี่ยก็คนนี้เลย มนุษย์ที่ได้รับบาดเจ็บ ผมเชื่อเลยว่าแค่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ยินชื่อเพื่อนของเราก็ยกธงขาวยอมแพ้แล้วแหละนะครับ คนบ้าอะไรนะครับ เจอแม่งแต่บอทคิดดูแล้วกันนะครับว่าเราต้องแพ้บ่อยขนาดไหนอ่ะถึงได้มีเพื่อนเยอะขนาดนี้นะครับเอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ สอง เทคนิคแรกที่ผมได้แนะนำไป ผมคิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะเลยนะ แต่ถ้ายังไม่พอเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันที่เทคนิคที่ สาม กันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับสำหรับเทคนิคที่ สาม ที่ผมจะแนะนำเนี่ยนั่นก็คือการที่เรานะครับควรจะต้องโชว์ฝีมือการเล่นของเราให้ได้เต็มที่นะสำหรับวิธีนี้เนี่ยผมก็ใช้ประจำเลยนะครับ ไม่ว่าผมจะสุ่มไปเจอผู้เล่นระดับเดียวกัน หรือไปเจอผู้เล่นที่พลังเยอะกว่าซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เราสามารถพัฒนาฝีมือได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะถ้าเราเนี่ยสามารถเอาชนะผู้เล่นที่มีพลังเยอะกว่าเราได้ นั่นหมายความว่าตัวของเราเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ หรือสุดท้ายแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะแพ้ แต่อย่างน้อยผมคิดว่าฝั่งตรงข้ามเขาก็ต้องรู้สึกในใจบ้างแล้วแหละนะครับ ว่าถ้าพลังพอๆกันเนี่ยเขาอาจจะสู้เราไม่ได้นะครับผม โอเคนะครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ สาม เทคนิควิธีการรับมือเวลาที่เราเนี่ยสุ่มไปเจอผู้เล่นที่มีพลังรวมเยอะกว่าเรานะครับ ซึ่ง สอง วิธีแรกเนี่ยผมก็มาแนะนำแบบขำๆแล้วกันเนาะถือว่าผ่อนคลายกันไปนะครับ แต่สำหรับวิธีที่สามเนี่ยอันเนี้ยผมคิดว่าของจริงเลยนะ เพราะผมว่าการพัฒนาฝีมือของเราให้เก่งขึ้นเนี่ยมันน่าจะดีกว่าการโวยวายเรื่องระบบการจับคู่ของเกมนะครับ เพราะอย่างว่าแหละผู้เล่นระดับสุลต่านในเกมก็น่าจะมีไม่กี่คนหรอกนะครับ และผมคิดว่าเขาก็น่าจะเจอกันเองจนเบื่อแล้วล่ะ แต่ถ้าเกิดหลุดมาเจอเราบ้างเนี่ยก็คิดว่าเป็นสีสันของการเล่นเกมนี้แล้วกันนะครับ และสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม